นะพี่น้อง เช้าวันที่ 6เนาะวันที่ 6 หรือวันที่ 5 แล้ววันนี้วันที่ 6 มีนาคม 2568พ่อคำเพชรกับพาชมบรรยากาศ แม่บ้าน นั่งหนึ่งเขาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เพิ่นทำช่อง Facebook ตัวพี่น้อง ทำน้อง Facebook เนาะ หนึ่งเขาก็ถ่ายคลิป ทำงานก็ถ่ายคลิป โอ้พาชมสวนนกพริกนำพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ สายสวนนกพริกโอ้ใบกัด มะเขือเครือก็โอ้ย เป็นปุ่มโน้ยเนาะมะเขือเครือเจ้าก็ดกขนาด
นั่งเฝ้ามะเขือเครือเนาะค่ะพี่น้อง
<laughs> นั่งเฝ้ามะเขือเครือ หนึ่งเขาหนึ่งน้ำนำ
ปั่นเป็นปั่นเนี่ย
เขือเครือมะเขือเทศนะพี่น้อง อันนี้ก็ ต้นมะฮุงแล้วก็เบี้ยดอกไม้พ่อคำเพชรกาไว้พี่น้องเดี๋ยวจะเอาไปขุดปลูกในพื้นที่ รอบขอบสนามโรงเรียนพี่น้อง ให้มันมีความสวยงามเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งต้นมะเขือต้นมะพริกพี่น้อง มะพริกอันนี้ก็ ยามกินก้อยกินลาบกัน เก็บเอาโลดพี่น้องสดๆจากต้นโลดเด้ บ่ได้ ไปซื้อจากตลาดดอก บ้านพ่อคำเพชรก็มีมะพริก หลายต้นอยู่ พี่น้อง หลายต้นอยู่ นี่ต้นมะเขือมะเขือเปราะพี่น้อง มันต้นใหญ่มันหมาก <laughs> หมากกินนำกะสิบ่ทันเด้อพี่น้อง กินมื้อหนึ่งสามเทื่อก็เก็บสามเทื่อ มันหมากใหญ่หมากดกพี่น้องเอ้ยมะเขือเนาะ ต้นมะพริก อันมะพริกนี่เฮาก็เก็บหลายรอบแล้วล่ะพี่น้องเก็บให้พี่ให้น้องเนาะ ฝากน้องฝากนุ่ง ครูบาอาจารย์ในโรงเรียนเพิ่นนี่ล่ะ ได้กินนำคู่คนอยู่บักพริกพี่น้อง กินนำคู่คนอยู่ พริก ต้นมะพริกก็กำลังแตกยอดใหม่เนาะ เอออันนี้ต้นมะเขือพวงพี่น้อง ต้นมะเขือพวงมะแข้งอะไรบ้านผม เอิ้นต้นมะแข้งเนาะกำลังดอกกำลังหมากให้กินพี่น้อง ก็เก็บกินเรื่อยแต่ว่ามันอยู่หิมหัวฟังทั้งเพิ่นดอกแต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่พ่อก็เพชรกับ เบิ่งแยงให้เพิ่นได้หลายอย่างอยู่ดอกฟืนไฟเนาะ มะแข้งต้นนี้พ่อก็เพชรก็เก็บกินคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้พ่อคำเพชรพาเลาะสวนเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ชมบรรยากาศอยู่โขงเด้ช่วงเช้าๆนะชมบรรยากาศอยู่สวนข้างบ้านนี่ล่ะข้างบ้านพักเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพริกเบิ่งหยังล่ะแม่น้องพรทิพย์เพิ่นปลูกไว้ พ่อคำเพชรมีข่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้ข่า เป็นคนมีข่าอยู่ดอกพ่อคำเพชรนี่เนาะพี่น้อง ข่าก็สองต้นพุ่นสองเหงาพุ่นพี่น้อง ผักหัวเสือก็มี ต้นหัวเสือกินกับลาบกับก้อยต้นบักฮุ่งพี่น้องกำลัง โอ้กำลังเจริญเติบโตบักฮุ่งต้นพริก ชมสวนพริกสวนครัวเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เนาะ หอมใส่ลาบใส่ก้อยผักแพรว นี่เบิดพี่น้องส่วนผักกาดนี่ก็ หลายช่วง อาทิตย์ก่อนหันหลายพี่น้องตอนนี้เพิ่นแก่เพิ่นดอกแล้วก็เลย สิถอนถิ่มเนาะแต่ก่อนก็มีแต่ผักกาดแหละเต็มแถวน่ะ ปลูก สมกับต้นมะพริกพี่น้อง โอ้มะเขือเครือทางนี้นี่ติ มะเขือเทศนี่พี่น้องเอ้ย มะเขือเทศป่านขี้ดินอยู่ ต้นเดียวนี่ล่ะพอได้กินได้อันในครอบครัวเนาะใส่ตำส้มตำบักหุ่ง บรรยากาศครอบครัวพ่อคำเพชรก็ ประมาณนี้ล่ะครับผม ท่านั้นก็ คอมเมนต์ทักทายเพื่อนๆที่เขามา ชมคลิปต่างๆเพิ่นก็บ่ได้อยู่แต่เช้าได้อหั่นพี่น้องทำงาน นึ่งข้าวนำก็บ่อยู่ซื่อเนาะความสุขของคน ยุคนี้พี่น้องความสุขของคนยุคนี้ มีหยังก็เฮ็ดไปเพื่อเฮาสิ เพิ่มรายได้เนาะ มีแต่รายจ่ายหลายในครอบครัวก็บ่ได้การทำคลิปทำช่อง Facebook YouTube ก็มีรายได้พี่น้องเพราะฉะนั้น ก็ต้องกระตือรือร้นกันพ่อคำเพชรกับทั้งเมียทั้งพ่อคำเพชร ต้นพริก เก็บกินได้พี่น้องอยู่ติดกับ ข้างบ้านนั่งกินติดกับโต๊ะกินข้าวหั่นล่ะ <laughs> ต้นพริกก็ได้พี่น้อง ส้มพี่น้องเอ้ย เครื่องปลูกของฝัง ผักสวนครัว นี่เบิดให้เฮาได้เก็บได้กิน ถ้ามันเหลือแจกพี่แจกน้องแจกอันนั้นเพิ่นล่ะเฮาก็เอาไว้เก็บให้มันตอนมันสุกพี่น้อง ตากแดดไว้เนาะตากแดดไว้มันเป็นบักพริกแห้ง สุดยอด อันนั้นก็ต้น ผักนางร่วง <laughs> ผักอีหลวง พี่น้องบ้านพ่อคำเพชรเอิ้นผักอีหลวงโดยเฉพาะพ่อคำเพชรนี่แหละเอิ้นแต่ผักอีหลวง ต้นพริก มีหลายต้นนะพี่น้อง 30-40 ต้น30 กว่าต้นแล้วบักพริกนี่ แม่นเบิด แตกยอดใหม่อีกละ พอได้เก็บกิน ครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรกับพาชม หมากพริกในสวนในข้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ เข้ามารับชมช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงครับผม ขอบคุณครับ